มีหลายคนนะคะ FC มีหลายคนที่เขาไปทำที่คลินิกเนี่ย มันได้รวดเร็วทันใจดี แต่ว่า ทำมาแล้วมันใส่ไม่ได้ มันใส่ไม่ได้ เราก็ต้องไปทำใหม่ทำใหม่ก็ต้องจ่ายตังค์เนาะทำใหม่ก็ต้องจ่ายตังค์อีกนะคะ ก็ต้องใช้เงิน แต่ถ้าเป็นที่โรงพยาบาลนะ ถ้าสมมุติว่าเรา ไม่ใช่เขตของเราก็เขาก็คิดไม่แพงนะ เขาก็คิดไม่แพง เขาก็คิด 5,000 หรือว่า10,000ตามสภาพของฟันนะ เราจะเอาของดีก็จะ10,000 กว่าบาท แต่ถ้าเอาของใช้พลาสติก หรืออลูมิเนียมเนาะ เห็นอลูมิเนียมก็จะประมาณ10,000 กว่าบาท แต่ถ้า เป็นพลาสติกก็ 5,000 กว่าๆแต่ ถ้าสมมุติว่าใส่ไม่ได้ หมอเขาก็นัดไป ทำจนใส่ได้ เนาะหมอเขาก็นัดไปทำจนใส่ได้ ของแม่ดาก็ไปทำก็ใส่ได้ คุณหมอก็นัดอีกนะ แต่ว่ามันใส่ได้ไม่ปวด แม่ดาก็เลยไม่ได้ไปตามนัดเนาะ แต่ว่าแม่ดาถอดข้างล่างไม่ใส่ คือมันใส่แล้วมันเคืองๆยังไง เราก็เดินมา ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เขาเรียกว่า อะไรนะ ฟังดีๆได้พูดคำรอบเดียวนะ ของลุงช่างอ่ะใหญ่ยาวไม่รับประกันนะ
ครับผม
แต่ถ้าความมันอ่ะ confirm
โอ้ มาทันพอดีนะคะ FC
ได้ยินไหมเนี่ย
โอ้โหใหญ่ยาวไม่สำคัญนะคะ ความมันนี่โอ้สุดยอด
นั่ง
อย่าให้ได้แฟดอย่าให้ได้แฟด
รถอะไรกลับบ้านนั่ง
เฮ้ย
เดี๋ยว AEC จะลืมหมดจะ
เวลาตอน
ค่ะ
แฟดเยอะ
มอเตอร์ไซค์จากบ้านเช่านะคะ
เมื่อกี้นี่ FC มาคุณลุง
ลุง
FC มาว่าจะมาหาลุงแต่ว่ามันมืดแล้วไปหาที่พักก่อน
ไม่ใช่นางงานพูดแต่มีอีกคนพูดแทนอ๋อเห
ก็ มาพรุ่งนี้บอก
ไลฟ์สดอยู่
รอ
ไม่รู้เขาบอกว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวหิวข้าวก็เลยบอกว่าก๋วยเตี๋ยวก็ยังอยู่แต่เขาบอกว่า
บ้านกับน้องตอง ค่ะ เพราะลุงวางก็ยังไม่กลับ
พูดจริงหรือ
มันมืด
มานะคะ
นี่
ยังไม่กลับมาเนาะ
มันมืดแล้ว
ก็บอกแล้วอย่ายาวไม่รับประกันแต่ถ้าความมันอ่ะ confirm
ไปตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์นะคะ จนหลังสงกรานต์แล้วน้องปูไปก็จึงกลับมาแล้วแต่ว่าลุงหว่างก็ยังไม่
คือพาทำงานแล้วก็มันทั้งวันน่ะ
เออ
มานะคะ
นะจ้ะ
ทำทั้งวัน
นี่ก็ลุงช่างก็พาทำ
ทำทั้งวันแหละ
โอ้
สิ่งนี้
นะ
ลูกคอยหิว
นะคะนี่
อันนี้พูดถึงงานนะ
แล้วก็อุปกรณ์ปูนนะคะพรุ่งนี้ก็ทำต่อนะคะ
FC งานนะ ไม่ได้พูดเรื่องอื่นเด้อ
ก็ฝาก FC รับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ
ก็อุ่นนะคะวันนี้นะคะ
วันนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยคลิปนะคะ ยังไม่ปล่อยคลิป
อบอุ่นนะพี่น้องเรามา
ม้วนคลิปนะคะ
ยาชิก็มาแล้วนะคะ
อร่อยไหมหมิว
จ้ะ วันนี้คุณติ๊ก คุณตุ๊กกี้กับ
ทั้งอยากกินแล้วก็ทั้งอยาก
พี่โกนะคะก็มานะ
เล่นกับแมวบุญนะคะ
โอ้ย
คะจ้า
น้องมิวเขาก็ชอบเนาะแน่
ปวดฟัน
อ๋อนางมา
มิว
จ้าจ้า
ปวดวันนี้สวัสดีจ้า
ให้น้องไปให้น้องไป
พี่แอนบอก ลุงช่าง
ตอน
ถ้าหนู
เมาแดด
นี้ไม่
จะกินนะให้น้อง
ไปนอนอยู่
อยากอะไรอยากกินแต่
ไป
สั่งว่า
น้ำอย่างเดียว
ถ้าไม่งั้นน้องจะอ้อนหมิว
เออ อืม
ว่าเลย
มาเด้อมากินนำกันนะพี่น้องเด้อค่ะ
เออน้องอ้อนจริง
จากตำมะม่วง
อืม ง่ายๆนะเรา
ทั้งอยากกินแล้วก็ทั้งอยากเล่นนะคะ
แล้วก็แตงโมอร่อยอร่อยเดี๋ยวแอนแอนไปหยิบแตงโมก่อนเพราะแตงโมอร่อยอร่อย
นั่นลุกพร้อมกันเลย
นะทุกคน เพราะว่าเรากินแล้วเราจะได้มีแรงเนาะ โอ้โห นะเอาแคปมายั่วแล้วเอาแคปมายั่วแล้ว
อยากป้อนของ อยากกินกับ
นี่ค่ะ แตงโมอร่อยอร่อยค่ะ
นางรม
แบ่งไป
แม่เราทำอะไรกินเย็นนี้
แบ่งไปแล้วไม่มีหอยนางรม ตอนเย็นเราไม่กินข้าวเย็นเราจะลดความอ้วน
บัวแล้ว
สนุกสนานคึกคืนนะครับผมยามมีแรงยามมีแรง
อยากกินผัดไทยอ่ะ
มิวไป
น้อง
ทำ
กลับ
จิโกะ
คนแก่
บ้านกันเถอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม
สะเทือนใจเลยจ้าหนูว่าสั่นว่า
คุณ CSU นะสวัสดีครับผม
พี่เย็นปิดไลท์ จริงจังไม่ตลก
ไปกลับบ้านกันเลย
เอาดีไป
<laughs> อะไรก็ได้ทุเรียนแล้วจะไปแล้วเอาไปไป
วิ่งเลย
พัชรินบอกว่าทำไมช่วงนี้ไม่เห็นบ่าวนุมาเลยพี่แอนเออถ้าเอสแอนตอบนะดูปากเอสแอนเด้อ
ไป ดูนานแล้วน่ารักค่ะขอบคุณครับผม
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็อยู่ที่นาประจำเอสแอนก็ไม่ได้ไปไหนก็เลยไม่รู้ว่า
หันไปทางไหนอ่ะ
หันมาทางนี้ครับ
บ่าวนุไปไหน
โอ้ยเอาหันมาทางหน้าที่โกเลยดิเดี๋ยวไปเจอหน้าคุณตุ๊กกี้มันไม่ดีไม่ต้องหันมาหาลุง
เพราะว่าเอสแอนก็อยู่แต่ที่นาไม่ไปไหนเลยค่ะ
ของลุงแค่นี้เองครับ
แค่ไหนนะ
นะคะ
นี่แค่นี้ครับ
นิ้วก้อย
ครับ อันนี้รูเยี่ยวนะ
ยังไม่จบ
พี่มาน พี่มานหายไปไหนเอ่ยถามทั้งวันนะฮะ
ยังไม่จบ
อืม
ยกนิ้วก้อยเขาดูหน่อย
โอ้โห
อืม
ก็ไม่ต่างจากผมเท่าไหร่นะครับเนี่ย
อืม
นี่
รูเยี่ยวนะรูเยี่ยวนะ
พี่โกไม่อยากน้อยหน้า
พี่พัชรินหัวเราะเลย
บอกแล้วบอกแล้ว
ก็พูดจริงๆไงพี่
ที่นา นะฮะ ลำมันทั้งนั้น
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูอยู่แต่ที่นี่หนูไม่รู้ว่าเขาไปไหน
ไม่มีอะไรจะคุยมาคุยเรื่องลำมัน
แปะ กินแตงโมก็ยังมานั่งมองนะลูกเอ้ย
อืม
พี่สอบเบิง
โอ
ไม่ค่อยนัวเท่าไหร่
นะสวัสดีครับป้าม็อกสวัสดี
้ อ๋อเขา
นัวไหม
ครับผม
ขาดละมันบอก
เหรอนัวไหม
เขาขาดบอก
นัว
อ๋อเหรอ
คุณบรรจงนะ
ใครถามมา
นัวกว่าปกติ
สวัสดีครับ
หย่อน
ช่วง 18
อืม
ยานบานทะโลเหรอ
บวก
นัว
อืม
ไม่ครับไม่
ปกติใช่
อ๋อเหรอ
พี่มานเขาไปฟังจากไหนมาไม่รู้
พี่ว่าไม่ค่อยนัวเท่าไหร่
อีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่ง
ปกติน่ะ จืด
อืม
ถึงขั้นจืดนี่เนี่ยแล้วมีรสชาติ
อืม
พอกัน
คุณสมมาตรได้ยินมาหรือจ้า
ปรุงก่อนนัวไหม
พอกันนะ
ผู้หญิงคนนี้